สำบายดีพ่อแม่พี่น้องของปาย อ่ะมื้อนี้เฮาเข้ามาสู่ สูตรคำนวณใหม่เนาะ สูตรคำนวณที่แล้วก็ ออกไปที่เลขห้าเด่นไปที่เลขห้าเนาะเลขวิ่งตัวเดียวเลขห้า เลขห้าเลขหกเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเข้าไปที่เลขห้าว่าซั่นซะ เลขวิ่ง ตัวเดียวเนาะ ลงอยู่ที่กลุ่มกับเลขวิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อให้ไปสิบห้าแล้วก็ สิบหก ยี่สิบห้ายี่สิบหกเนาะให้ไปเนาะพี่น้องเนาะประเด็นที่เลขห้าตัวเดียวเนาะเลขวิ่ง นะพี่น้องปองปาย เลขวิ่งตัวเดียวเท่านั้นนะครับพี่น้องอ่ะวันนี้เราจะมาให้ บนล่างนะครับลาวพัฒนานะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่อีกแล้วเนาะเราคงจะมา แจ้งเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง นะพี่น้องป้องปาย สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ หวยรัฐบาลไทยผมให้ไปเลขล่างนะเลขล่างมีสาม หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งแล้วก็สาม สี่ นะ ออกเลขล่าง สองตัวล่างนะครับสาม หนึ่ง นะหลักฐานมันก็มีอยู่แต่ว่าผมจะแจ้งเตือนให้อีกครั้งหนึ่ง นะ ผมมาลงที่กลุ่ม นะครับ อ่ะ เราเริ่มต้นจากเจ็ด สาม เจ็ด สอง ศูนย์ หกนะเอาสามงวดนะ ไม่เยอะ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์มาบวกให้สามคงที่ได้สาม สามบวกไปหนึ่งแต้มได้สี่ ได้สี่ ทีนี้เราเอาหกออกมา หก มาตั้งเลยเลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขที่ออกก็คือ แปด สาม สี่ แปด แปด สามเข้าไปที่เลขสามแล้วก็เลขสี่ หน่วยละสิบล่างเลขสี่นะ สี่ แปด แปด สาม อ่ะงวดถัดไป มีอะไรบ้างนะครับพี่น้อง นะ คำนวณต่อไปนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก เอาหก หกมาบวกให้สามคงที่ได้หกนะ ได้หก ได้หก เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ได้สามโอ้ใช่ใช่ใช่ เอาหกนะ หกมาบวกให้สามคงที่ได้เก้า ได้เก้า ตัวนี้ต้องบวกไปอีก อีกแต้มนะครับ ได้เก้าได้ศูนย์ ดึงสามออกมาเลยนะครับเลขสามมาตั้งเลย สาม สี่ ห้านะครับ เลขที่ออกก็คือ ศูนย์ห้าเก้า ศูนย์ห้าเก้า ห้าบวกห้า ได้ศูนย์ศูนย์บวกให้สามคงที่ได้สาม สามสี่ ห้า สามสี่ห้า เอาเก้าเก้าออกมาเลยนะครับดึงเก้าออกมาเลย เก้ามาตั้งเลยเก้าบวกไป ศูนย์บวกไปหนึ่งแต้มได้หนึ่ง นะครับ ผมจะมาจับคู่ให้เลย นะ วันนี้ผมจะมาจับคู่ให้ หวยรัฐบาลลาว พัฒนานะครับ รัฐบาลลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เด่นไปที่เลขเก้ากับเลขหนึ่งนะครับวันนี้นะชอบเลขเก้าเลขหนึ่ง นะครับ จะมี สามสี่ห้าเนาะ แล้วก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง เด่นไปที่ เลขเก้าเลขหนึ่งนะที่ชอบวันนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดแล้ว ผมจะมาจับคู่ให้เลย เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะครับบนล่างนะ บนล่างนะครับ ที่ชอบวันนี้นะ ชอบวันนี้ ชอบเลขเก้าเลขหนึ่ง นี่เท่านี้นะครับพี่น้อง เลขวิ่งนะ เลขวิ่งเลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่งเก้าวิ่งหนึ่งนะครับ วิ่งรูดนะครับ พี่น้อง วันที่สิบเจ็ด ทับหกทับหกเจ็ดนะครับพี่น้องปองปาย นะ บนล่างเด่นไปที่เลขเก้าเลขหนึ่ง วันนี้นะครับสูตรใหม่นะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่แล้วพี่น้องเอ๋ย นะ ดูเองนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ